พี่น้องพี่น้อง ไหปลาแดกแม่ยายมองนี่ถูกพ่อใหญ่เอฟน้องเขยยายมองเอามา ตกแต่งเป็นอ่าที่ปลูกไม้ประดับบอนสีล่ะจ้ะพี่น้อง คักแฮง ไหปลาแดกแม่ยายมองเกลี้ยงตับล่ะจ้ะเนี่ย เบิ่งเลาเฮ็ดเลาเป็นอ่าช่างปูนปั้น <laughs> เลาเป็นช่างไฟจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเลาประดิษฐ์ประดอยเลาปูนมาปั้นเป็นกระถางเนาะ เสร็จแล้วเลาก็ เอาไห เอาไหมาใส่ ตัดปากไหออกพี่น้อง ล้างไหปลาแดกตัดปากไหออกเบิ่ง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 พี่น้องเอ้ย เราก็เอามาตกแต่งเนาะ งามจ้ะพี่น้องพอเอามาใส่ตัวนี้ จากไหปลาแดก เอามาใส่พวกนี้ก็งามขึ้นจ้ะพี่น้องโอ้มันขึ้นอยู่กับเราอ่ะ ตกแต่งเนาะจ้ะพี่น้อง จากไหปลาแดกเก่าๆ ที่บ่ได้ใช้เนาะเรามาเฮ็ดให้เกิดประโยชน์พี่น้อง เบิ่งสิพามาเบิ่งไหปลาแดกจ้ะพี่น้อง เนี่ย จากไหปลาแดกกลายเป็น ต้นไม้สวยๆ กลายเป็นอ่ากระถางต้นไม้สวยๆพี่น้องเอ้ย เบิ่ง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 พี่น้อง จากไหปลาแดกเน่าๆเก่าๆที่บ่ได้ใช้ เอามาเฮ็ดเป็นอ่าที่ปลูกบอนสีงามเสยจ้ะพี่น้อง <laughs> เบิ่งพี่น้อง แล้วเอาขอนไม้เก่าๆผุๆพังๆ เอามาเอา ปูนมาโอบ มึง แล้วก็มาตกแต่ง ไว้ถ้าปลูกบอนสีใส่จ้ะพี่น้องเบิ่งจากขอนไม้เก่าๆผุๆพังๆ เรามาเฮ็ดอย่างงามเลยจ้ะพี่น้อง สุดยอดเลย พี่น้อง เรามาเอาไหปลาแดกแม่ยายมองมาเฮ็ด เป็นที่ปลูก บอนสีจ้ะพี่น้องจากไหปลาแดกเน่าๆเก่าๆสมัยก่อนแม่ยายมองเฮ็ดปลาแดกหลายเนาะ พอแม่ยายมองเสียก็บ่มีผู้ใดสานต่อเฮ็ดปลาแดกจ้ะพี่น้อง เราก็เลยมาตัดปลูกบอนสีงามเสยจ้ะพี่น้อง เนี่ยๆๆจากไหปลาแดกตัวนี้เราเอามา ปลูกหยังว่าติบอนไซจ้ะพี่น้อง เมืองน้องเขยยายมอง เอามาปลูกบอนไซ งามเสยจ้ะพี่น้อง จากไหเก่าๆเอามาตกแต่ง จากกระถางเก่าๆ พี่น้องงามเสยจ้ะ เพิ่นก็เฮ็ดเนี่ยพี่น้อง ไหแตกๆจ้ะพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ไหแตกๆมีค่ามีราคาขึ้นมาทันทีจ้ะพี่น้อง อันนี้ป้งเขาชะเมา อยู่สวนหน้าบ้านเนาะ เตี่ยพอเขาแก่โตมาเขาก็สิมีลูกมีหลานออกมา เลาก็ เอามาใส่กระถางแล้วก็ปั้นเป็นกระถาง มันก็งามสวยงามไปอีกแบบหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง เนี่ย ป้งเขาชะเมาที่เป็นลูกมันน้อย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 นะ เราก็เอามาตั้งใส่กระถางแล้วก็เฮ็ดเป็นปูนปั้นขึ้นมาเนาะจ้ะมันก็งามเสยจ้ะพี่น้อง โอ้ จาก ของบ่มีค่าบ่มีราคา เอามาเฮ็ดงามเสยจ้ะพี่น้อง โอ้ พวกนี้คือยังเลี้ยงไว้ ยังบ่ทันมีกระถางใส่ อันนี้ก็วางจุ่มๆกันก็งามไปอีกแบบเนาะจ้ะพี่น้อง เนี่ย จากอ่า ต้นบักขามสวนหลังบ้านจ้ะพี่น้อง บักขามยายมองหลังบ้านเนาะมันเป็นบักขามเปรี้ยวเราก็เอามาเฮ็ดเป็นบอนไซบักขามงามเสยจ้ะพี่น้อง <laughs> อันนี้คือกัน บอนไซบักพร้าว จากแบบของบ่มีค่าบ่มีราคาเอามาประดิษฐ์ประดอยตกแต่ง งามเสยจ้ะพี่น้อง อันนี้คือกันจ้ะพี่น้องชวนชมเราก็มาตกแต่งตัดตกแต่ง ต้นโมกนี่ก็เราเอามาจากแบบ อ่าที่มันขึ้น ต้นน้อยน้อยน้อยๆเนาะจ้ะพี่น้อง เราก็เอามาเฮ็ดเป็นบอนไซเสยจ้ะ งามเสยอีกแล้วจ้ะพี่น้อง <laughs> เบิ่งจ้ะพี่น้องจากไหปลาแดกเน่าๆเก่าๆบ้านยายมอง เราเอามาเฮ็ดเป็นกระถางบอนไซ งามเสยจ้ะพี่น้อง เนี่ย เอามาตัดตกแต่งปลูกบอนไซ โอ้สวยงาม decorate อย่างสวยงามเลยจ้ะพี่น้องเมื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 อง บ่ธรรมดาจ้ะพี่น้อง